สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้าน ตอนนี้ก็มาทำกับข้าวกันเนาะ โอ้ ตั้งหม้อไว้เรียบร้อยครับ FC นี่ต้มไก่ นี่ครับ ใส่เครื่องปรุง ใส่เกลือ ใส่ผงชูรส ใส่ข่า ตะไคร้ ใบมะกรูดเรียบร้อย ไม่มีส้มเนาะ แล้วมะขามเปียกจักหน่อยนึง
ขามเปียก
เอาใช้มะขามเปียกมาใส่หน่อย ใส่ส้มหน่อย นี่ครับ ตั้งน้ำ ตั้งหม้อไว้เสร็จเรียบร้อยครับ FC เดือดแล้ว นี่คือไก่ นี่ครับ ไก่แช่น้ำก่อนเนาะ ต้มไก่ เพราะว่ามันแข็ง ต้องแช่น้ำก่อนนะครับ FC <coughs> นี่ครับ ตั้งหม้อเสร็จเรียบร้อย โอ้ FC นี่ครับ ดอกแค สี่ ดอกแค ไม่รู้แม่น้องก้อยจะมาทำอะไรกินนะครับ FC ดอกแคเนี่ย
ลวก ลวกใส่ข่า
นี่ครับ สวย
วันนี้จะลวกใส่ข่า
โอ้ แม่น้องก้อยจะมาลวก
ใช่
ลวก แล้วก็หน่อข่า ยังไม่
ยังไม่ได้ปอก
ยังไม่แกะ ยังไม่ปอกเลยนะครับ FC อย่าใส่เยอะนะล่ะ มันเยอะเกิน
มันหวานอมเปรี้ยว
อ๋อ เอาใส่เลย ทีนี้ก็หม้อเดือดแล้วครับ FC
เอาไก่มาใส่เลย
เอานะครับ ครับ FC ทีนี้ก็เอาไก่นะครับ FC ไปลงแล้วทีนี้ หม้อเดือดมาแล้วครับ FC โอ้ มีแต่ถุง โอ้ ยังแข็งอยู่นะครับ FC ถุงเลย เทน้ำทิ้งก่อน ลงแล้วครับ FC แล้วก็เทล้างมือก่อน
เสื้อผมยังใช่
เสื้อผมก็ไม่ใส่นะครับ วันนี้มันร้อน ฝนตกก็ยังร้อนอยู่นะครับ FC
โชว์จะพุง
อย่าท้วงกันนะครับ FC มันร้อนเนาะ นี่ครับไก่เนาะ ต้มไก่ ต้มแบบบ้านๆนะครับ FC ไก่ โอ้ น่าอร่อยเนาะ กับตะไก่ แกง ต้มไก่ เราไม่ใส่มะระนะ ต้มไก่ใส่มะระ น่าจะอร่อยนะครับ FC ออกขมๆ พูดแล้วก็น่ารับประทานเนาะ มะระ มะระขี้นก อันนี้ก็แม่น้องก้อยก็ ปอก
ปอกข่า
ปอกข่า
ใช่
ลวก จ้ำแจ่ว
จ้ำแจ่วหัวโปกเด้อ
ส่วนผมก็ต้มไก่ จ้ำแจ่วหัวโปก เออ แจ่วก็แจ่ว น่าจะหัวโปกอยู่หรอกครับ FC มันเผ็ด ว่าไหม FC ถ้ามันหัวโปกจริงๆแล้ว FC อย่ากินนะครับ กลัว ชื่อมันเฉยๆ แจ่วหัวโปกนะ
ตำแบบโบราณเนาะ
แจ่วแบบตำแบบตำน้ำพริกแบบโบราณนะครับ FC บ้านนี้ ตำพริก แล้วก็ต้นหอม แล้วก็ใส่ผงชูรส ใส่น้ำปลา ถ้าอย่างนั้นก็ใส่น้ำปลาร้านิดนึงนะครับ FC ก็จะ ทีนี้ก็ชิมดู ถ้าไม่พออะไรก็เอาใส่ ที่ขาดไม่ได้ก็คือผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลายครับ FC มาดูหม้อกันนะครับ FC โอ้ย หม้อเดือดแรงแล้ว ตัวนี้มันยังไม่ออกเนาะ นี่ครับ มันแข็ง เพราะว่าเอาเข้าตู้เย็นช่องแข็งเนาะ แช่น้ำก็แช่ตั้งนานแล้วครับ FC เพิ่งจะเป็นเกือบชั่วโมงเนาะ กว่าจะได้มาทำเนาะ นี่ มันก็จะหลุดออกทีละชิ้นทีละชิ้นนะครับ มันแข็ง หลุดออก บ้านผมเรียกว่าต่อนนะครับ FC ไม่ได้ว่าเรียกชิ้นนะครับ บ้านผมเรียกว่ามันเป็นต่อน ทีละต่อน นี่ครับ มันจะหลุดออกอย่างนี้ มันถูกน้ำร้อนแล้วก็มันก็จะไม่แข็งนะครับ นะ วางให้มันรอ มันอยู่ตรงนี้นะครับ FC ให้น้ำเดือดอยู่ตรงนี้แหละ นี่ครับ ก็ทำกับข้าวไป ชมวิวไปนะครับ FC นู่น เห็นไหม โอ้ ยังไม่เก็บนั่งร้านเนาะ เอาไว้ตรงนั้นก่อน วันหลังค่อยเก็บเนาะ นะครับ แสงอาทิตย์ โอ้ สงสัยดวงอาทิตย์ตกดินแล้วเนาะ FC เนาะ ครับ ผมก็เลยมาก็ มันร้อนเนาะ ต้องแก้เสื้อ ถ้าไม่แก้ไม่ได้นะครับ FC ผมมันร้อน เป็นคนขี้ร้อน ถ้าเป็นฤดูหนาวก็ผมเป็นคนขี้หนาวนะครับ FC มา แม่น้องก้อยก็ปอกหน่อข่าใกล้จะเสร็จแล้วครับนี่ เมื่อคืนนี้ก็ฝนก็ตกเนาะ แม่น้องก้อยก็ทำกับข้าวเมื่อคืนนี้ก็ปอกหน่อข่าลวกกินกับอะไรนะเมื่อคืนนี้นะ เราทานข้าวกับอะไรนะเมื่อคืนนี้ กับแกงป่า นึกว่าจะได้กินกับลาบหมู ที่แท้ก็ได้กินกับแกงปลาครับ FC
ฝนตกเลยไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเมื่อคืนเนี่ย
ใช่ ฝนตกไม่ได้ถ่ายคลิปนะครับ
นี่ก็ทำท่าเหมือนจะตกอีกแล้ว
มันทำท่าเรื่อย มันตก มันตกว่าจะได้ปลูกมัน นี่ออกเยอะแล้วครับ FC ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ